โอ้ยนั่นปลาดุกปักนะ นี่นะครับ คลิปนี้ครูเสือจะมาพูดเรื่องพิษของปลาดุกนะครับ พิษของปลาดุกเนี่ยจะเป็น เคมีโปรตีนชนิดหนึ่งเนาะนะครับ เมื่อปักแล้ว ถ้าคนที่แพ้นะครับ อาจจะ บวม แดงร้อนปวด แล้วก็ ติดเชื้อได้นะครับ เพราะว่าปลาดุกบางทีเขาก็อยู่ในน้ำที่ไม่ค่อยสะอาดนะครับ ก็จะเป็นโดนแบคทีเรียกินเนื้อคนได้นะ แบคทีเรียกินเนื้อคนนะครับ หรือโรคเนื้อเน่านะครับ ฉะนั้น เมื่อใดก็ตามเนาะ ถ้าเราโดนปักนะครับ เราต้องรีบนะครับ ไปโรงพยาบาลเลย หรือถ้าปักหักคาเนี่ย ถ้าเงี่ยงมันติดคาครับพอเงี่ยงติดคาปุ๊บเนี่ยเราต้องไปผ่าออกนะห้ามดึงนะครับ ให้ไปผ่าออก โบราณบางที่เขาก็สอนว่าให้ใส่ผงชูรสใส่เหล้า ใส่ ยาเส้นนะครับ หรือใส่อะไรอ่ะเอาขี้ควายแห้งมาเผาแล้วก็ เอาไปวางไว้บนไฟ ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าทางการแพทย์เนี่ยให้ใช้น้ำอุ่นดีกว่านะประมาณ 50 องศาครับ แล้วก็เอา มือที่โดนปักนะครับ ไปอยู่ในน้ำเนาะแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะครับ ไปฉีดบาดทะยักแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อให้ครบครับ เพราะว่าถ้าพวกนี้ ถ้า ติดเชื้ออาจจะทำให้สูญเสียอวัยวะเลยนะครับ ต้องตัดทิ้งนะครับ บวมแดงร้อนปวดมากนะครับ ให้ไปหาหมอ แต่วิธีแก้พิษก็คือย้ำอีกทีนะฮะวิธีแก้พิษก็คือให้เอามือไปแช่ในน้ำอุ่นครับครับผมส่วนเรื่องของทางความเชื่อของโบราณเป็นการเป่าใส่คาถาหรือ การที่ ตัวที่ใส่สมุนไพรใส่อะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นยาทรงยาเส้นเงี้ย ก็ใส่ได้แหละ แต่มันจะติดเชื้อไหมมันจะสะอาดไหมนะครับนี่ฮะดูนะครับนี่ดูครับ เงี้ยนะ วิธีจับปลาดุกนะครับจับแบบนี้เด้อ นะครับ นะครับ นี่ครับพิษอยู่ในนี้ครับ เห็น <coughs> ไหมครับ อย่างพ่อค้าแม่ค้าที่ทำปลาน่ะระมัดระวังนะไม่ใช่มีแต่ปลาดุกเนาะปลาหมอปลาขยงปลากดพวกนี้ นะครับ มีพิษทั้งหมดนะครับ หรือเป็นปลาทะเลก็จะเป็นพวกปลาหางปลากระเบนนะครับหางปลากระเบน พวกนี้ก็เหมือนกันรักษาเหมือนกันครับ ใช้น้ำอุ่นนะครับ โอเคครับ